นี้ผมนะครับว่าที่ผู้สมัครสสจรัล อิสระบัณฑิตกุลพรรคเพื่อไทยครับ ได้ขึ้นมางานปีใหม่ม้งใช่ไหมฮะงานปีใหม่ม้งนะครับ ก็น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อสุนทรีค่ะ
สุนทรี
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ17
17ก็เกิดที่นี่เลยเนาะครับ
ครับ น้องเป็นคนที่นี่
อืม
ก็อยู่ที่นี่ และส่วนมากคนที่นี่เขาประกอบอาชีพอะไรครับ
เขาก็จะประกอบอาชีพแบบทำไร่ทำสวนทั่วไปค่ะ บางคนก็ไปขายของข้างล่างบ้าง
แล้ว ทำโดยมากทำพืชสวน พวกปลูกผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ผักอะไรที่ปลูกที่เป็นประจำเลย
ก็น่าจะเป็นพริกค่ะ
พริกใช่ไหมแล้วราคาเป็นไงช่วงนี้
ราคาก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเลยนะราคาไม่ค่อยดีแล้วพื้นที่เนี้ยกลางคืนนี้เขาไม่มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหมครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะแต่เขา ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย ที่ผมถามผู้ใหญ่และหลายๆคนเขาบอกว่าได้จากนโยบายของท่านนายกทักษิณนะครับท่านนายกทักษิณเป็นคนอนุมัติโครงการมาแล้วชาวไทยภูเขาเนี่ยที่อยู่ห่างไกลจากพื้นที่เจริญเนี่ยที่อยู่บนเขาเนี่ยนะก็จะได้ใช้โซลาร์เซลล์กันนะครับในสมัยนั้น และนอกจาก น้องอยากมีอะไรที่ในหมู่บ้านใน
เออคือตอนนี้มีปัญหาอะไรในหมู่บ้านไหมอยากจะให้ช่วยอย่างเงี้ยเออ
ชาวเขาเนี่ยอยากต้องการอะไรไหม ได้อะไรบ้าง ในความคิดของหนูอะที่เป็นคนรุ่นใหม่อะอยากให้
อยากได้อะไรเพิ่มอะไรเงี้ยเออ
อะไรบ้าง
อยากให้มีสัญญาณ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่า ไม่สามารถโทรหา
สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตสำคัญมากครับไวฟง Wi-Fi เป็นความรู้เนาะเราจะได้เรียนรู้ได้เอออย่างเรานี่เราต้องเรียนลงไปเรียนข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่คะ
ประมาณ40 กิโลเมตร
40 กิโลใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่คราวนี้เราก็ต้องตื่นเร็วขึ้นใช่ไหมพักผ่อนน้อยเนี่ยฮะคือเส้นทางที่มามันก็ลำบากนะฮะที่ผมกับสสมาเนี่ยคือแบบคืออะไรนะที่เคยคือพูดกันว่า1 กิโลแมวเรื่องจริงครับใช้เวลานานมากนานมาก
นอกจากสัญญาณโทรศัพท์ที่น้องอยากได้คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเราต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนจำเป็นในยุคนี้เพื่อเรียนรู้ต่างๆนะครับ
ออนไลน์อะครับเรียนออนไลน์
ก็ แล้วเวลาอยู่ข้างบนเนี่ยมีที่ติดต่อกันได้ไหมถ้าเป็นพื้นที่ที่ติดต่อมีไหมหรืออับสัญญาณไปเลย
ก็มีค่ะ ถ้าสมมติขึ้นไปบนภูเขาสูงๆ
ครับ
อ๋อ
ก็จะมีสัญญาณอยู่บ้าง
ก็ไปหลายโลใช่ไหมคะต้องไปหลายโล
ต้องออกจากพื้นที่นี้ไปอีกจุดหนึ่งที่สามารถที่จะมีสัญญาณโทรศัพท์ ก็ฝากเราก็จะฝากนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่ใจดีหลายๆฝ่ายนะเห็นถึงความสัมพันธ์กับชาวไทยภูเขานะ
ฝากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่า ใช่ครับก็พี่น้องไทยเหมือนกันครับ
พี่น้องไทยเหมือนกันอยากให้พวกหน่วยงานสื่อสารต่างๆให้ขึ้นมาตั้งเสาสัญญาณที่นี่นะเพื่
ใช่ครับ เพื่อการศึกษาของเด็กๆที่เนี่ยครับ
อที่ ใช่ใช่ใช่ครับก็ นอกจาก สัญญาณแล้วน้องอยากได้อะไร
ถนนค่ะ
ถนน
ใช่ใช่ใช่ถนนการเดินทางที่ดีขึ้นเนาะอย่างที่บอกลดเวลาที่เราเดินทางเนาะให้ดีขึ้น
ใช่ ครับถนนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ครับ
นะครับที่น้องเขาก็อยากได้เป็นปัจจัย
เพราะจุดนี้ครับสำคัญตรงที่ว่าถ้ามีผู้ป่วยเมื่อไหร่นะฮะอันนี้อันตรายนะครับถึงบอกยากมากนะครับ
ใช่ คือเวลาเจ็บป่วยไข้เนี่ย จะค่อนข้างจะลงเดินลำบากมากโดยเฉพาะยิ่งหน้าฝนเนี่ย
ใช่
จบเลยเนาะ
เห็น
ลงไปไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มีศูนย์รักษาเป็นอะไรนะเป็นโรงพยาบาลเหรอคะ แล้วมีหมอมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเหมือนว่ามาทุกวันไหมหรือยังไงคะ
จะมีแบบ มีหมออยู่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีหมอคน
อืม
อ๋อจะมีหมอประจำ
อ๋อคือเป็นแพทย์ชนบท
เขาเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งเนี่ยเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่นี่ไว้
อ่า อืม เนาะเป็นแพทย์ชนบท
คือรักษากันเองอยู่ข้างในนะครับ
ใช่ใช่
ก็อยากได้ถนน
แล้ว แล้วอุปกรณ์การรักษานี่ยังขาดแคลนไหม
ก็น่าจะยังขาดแคลนอยู่ค่ะ
เนาะ คืออย่างน้อยคือพื้นฐานต้องมีเนาะต้องได้เนาะต้องได้ อ่าพี่จรัญจะฝากถึงผู้ใหญ่ยังไงครับผม
ก็คือ เท่าที่ฟังน้องคุยกับน้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยความต้องการขั้นพื้นฐานเนี่ยของน้องอ่ะก็คือถนน
ครับ ใช่
นอกจากที่ ช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้เนี่ยนะสวัสดิการชีวิตเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ยคืออยากได้ถนนที่ดีเพราะว่าคนข้างบนเนี่ยส่วนมากเขาประกอบอาชีพเกษตรกรรมก็คือทำ
เจ็บป่วยใช่ครับสำคัญครับสำคัญ ครับ ใช่ ต้องขนส่ง
ส วนนะฮะสวนผักแล้วใช้ ขนส่งเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ามีร่องแค่คอนกรีต
ใช่ ใช่
แค่ล้อถนนเฉยๆลำบากจริงๆ
เพราะว่างบอบตก็ไม่พอถูกไหมต้องประชาชนต้องเติมไปเองอีกด้วยนะฮะ
ใช่ไม่พอ ใช่ครับ ก็อยากฝากหน่วยงานนะคือขึ้นมาเนี่ยก็อยาก ไม่ใช่ว่าเพียงแค่มารักป่าแล้วสร้างภาพอะไรขึ้นมาแค่นั้นเองอยากให้รับผิดชอบจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
เห็นใจคนข้างบนเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายๆหน่วยงานมาพยายามเข้ามาและอยากช่วยเหลือแต่ไม่ทราบว่าติดขัดอะไรอยากให้หน่วยงานต่างๆแล้ว
ใช่ ให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ
ให้คนทุกฝ่ายนะบูรณาการร่วมกันแล้วมาดูว่ามันติดขัดตรงไหนที่จะช่วยเหลือเขาได้ก็มาบอกความเป็นจริงให้กับชาวไทยภูเขานะครับในส่วนผมเข้ามาวันนี้ก็ถือว่ามา พบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยภูเขาแล้วก็มาร่วมสวัสดีปีใหม่ร่วมกิจกรรมซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรม
ครับผม
จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับกับปีนี้ก็เช่นกันก็งั้น ผมขอถือโอกาสขอขอบคุณ น้องสุนทรีมากๆให้ข้อมูลเบื้องต้นครับครับขอบคุณครับ
สำหรับข้อมูลนะคะขอบคุณนะคะ ก็ขอให้มีอนาคตในการศึกษาที่ดีครับผมครับ
แล้ว ลืมถามไปก่อนจะจบรายการที่นี่มีว่าน้ำตกอะไรนะสวย
น้ำตกเต่าดำ
อ่าจัดว่าเด็ดสุดนะเด็ดสุด
ๆน้ำตกเต่าดำนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะให้ยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำน้ำตกเต่าดำแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยมาลงกันวันนี้
ครับผม
เราจบกันแค่นี้ครับที่บ้านป่าคาหมู่ที่อะไรนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมู่ที่ 8บ้านป่าคาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ก็ผมหวังว่าคลิปนี้ออกไปผู้ใหญ่ใจดีช่วยจัดระบบการขนส่งคมนาคมที่ดีแล้วก็ Wi-Fi ดีๆมาลงที่นี่ด้วยนะครับเพื่อการศึกษาของเด็กแล้วก็การไปที่เรียนของเด็กด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดี